เออพี่น้องเบิ่งเพิ่นมาลงป่า เพิ่นมาลงป่า
อ้วน
น้ำ
เป็นไง
สอง
ท่วมหมด
มือมือนั่นพามาเบิ่งยังบ่สูงส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้พุ่น สองสองฝั่งทางเลย สองฝั่งเลยมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งป่าหมองอีกอันที่ เข้าไปเบิ่งนั่นมื้อเช้านี้เพิ่นมาเอาได้หลายหลาย สองฝั่งทางเลยขึ้นบักหลายเลยมื้อนี้พี่น้องจ๋า
ท่วมโอ้ยท่วมข้างประมาณ
ท่วมเบิดแล้ว ถ้าถ้านี่พี่น้องคิดเบิ่งถนนสูงบ่สูง ดูตอนนี้ ถ้าขึ้นมาอีกหน้อยหนึงนี่คือเก็บของเลยค่ะ เก็บเตรียมเก็บของเลย เก็บของขึ้นที่สูงเลยจ้า เดี๋ยวเอาไปเบิ้งนี่ร้านค้าเนี่ย ขายปลาขายหยัง เอากลับไปขอทายเพิ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ้งปลา
เนี่ยมื้อเช้ายังปลาหลาย
น้ำมือเช้าปลาหลายมือเช้านี่เขาเจ้ามาถ่ายลงเฟซโอ้ยเห็นมีแต่ปลาปลามีแต่แบบนี่เลยเขาเจ้าหาเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า มันตกวันนี้ตัวหน่อยผมก็ได้บ่ได้พามา
น้ำมาปลาก็เยอะ ผู้ใดอยากได้ปลาสั่งเด้อ เดี๋ยวเบิ่งจะพาเบิ่งปลาร้านนี้
ปลาใกล้บ่ละแม่
พูดอะขนาดบ้านหลังนี้สูงๆเนี่ยพี่น้องเบิ่งดิล่ะ ขนาดเฮียนหลังนี้สูงๆ
มีปลาหยัง มันมีปลาหยัง
โอ้ ปลา ปลายาย
มันมีปลามันมีปลานั่นเนาะเนื้ออ่อนนะ
เจ้าบ่มีปลาเนื้ออ่อนบ่
บ่ค่ะอันเบิดบ่หัน
โอ้เบิดว่าหันดิ ปลาอันนี้ปลาเนี่ยเนี่ย
ปลาลูกคอก
บ่แมน บ่แมนนี่
บ่แม่นบ่
อืม ปลาหักกล้วยอันนี้หอย โอ้ย
บ่ลูก
อืมอยากได้ยังสั่งยายยายแล้วก็ขาย
ปลาย่าย ปลาย่ายบ่ทันขึ้นมา
ปลาเลย เพิ่นบ่เพิ่นเออเพิ่นขึ้นมาแล้วรอบนึงแล้วเพิ่นอีกเจ้านึงบ่ทันได้ขึ้นมากัน
เพิ่นบ่ทันยกสะดุ้งขึ้น เอากินน้ำ
เดี๋ยวไปดูพระเจ้ายกสะดุ้งกันเนี่ยพี่น้องคนโอ
ไป แม่ไป้
ย
เนี่ยน้ำไหลเชี่ยว
แม่
วันนี้ ฟังนี่มากมาเชียว สะดุ้งใหญ่ก็จะเอาถอนแล้ว
เพิ่นมาหาปลา มาหาปลา พี่น้องเอ้ยคุณ ฟังนี่ฟังนี่ขึ้นจูถนนแล้วพี่น้อง
อันนี้เชี่ยว
ขึ้นจูถนนแล้ว เอ
เห็นบ่ผมโคตรเชี่ยวเลย
อันนี้เพิ่นยกสะดุ้งนี่ นี่
นี่สะดุ้งไงอ่ะสะดุ้งไงก็ยอดถอนขึ้นละ
นี่พี่น้องเพิ่นถอนขึ้นเลยเพิ่นเอามาฟัง
เพราะว่าน้ำมันแห้ง
อันนี้คนเพิ่นมายกสะดุ้งเด้นี่นี่ หม้องนี้เพิ่นมายกสะดุ้ง
ดูนี่แหละโอ้มันเก็บแล้ว
เพิ่นเก็บไว้ อ้ามเดี๋ยวเราไปเบิ่งปลาอยู่หม้องหั้นเลาได้บ่ คนมาจอดซื้อหลายหลายเด้อล่ะหม้องหนึ่งนี่แม่นขายเบิดแล้วบ่
นี่เลยนะ นี่นะ
นี่สะพานสะพานเห็นบ่มื้อนี้สะพานเต็มเลยเห็นบ่มื้อนี้สะพาน
ดูเลย สะดุ้งไงก็จะยกขึ้นหมดเลยเนี่ย
สะพานจุเลยมื้อนี้
ถ้าคุณมาไปดอกยามันขาด
ย้านมันขาดบ่ไปดอก
มีลูกหน่อยมานำ
อันนี้เหลือแต่แผง ไปเบิดแล้ว เพิ่นได้เพิ่นยกสะดุ้ง อันนี้ยกสะดุ้ง
ตายยังฮะ
มีแต่ปลาขาว น้อย
จะตาขาว
เจ้าคือเขาเจ้าทายลงเฟซขึ้นหลายแท้
มันหมดตัวค่ะมันก็เบิดแล้วคนก็มาว่าซั่น
คนก็มาประสันดิ
นะ
มันมารับผู้ว่าเพิ่น
คนก็มา
โอ้
เขาเจ้ามาลาผู้ว่าว่าซั่น
ซื้อ
ผู้ว่ามามึงบอกครับ
อือ
เพิ่นบ่มาซ้ำ มามีแต่คน
ดิ
เอา
มา
ปลาขาว
จะปลาขาว
<laughs>
มามื้อเช้านี่ห้องสิได้ถ่ายรูปปลาข้าวใหญ่
เออ แม่นบ่
ปลาข้าวห้าโลกว่า
เออ
หมดแล้ว
เพิ่น นั่นก็จี้ จี้กินบ่น่ะ <laughs> ทั้งนั้นจี้
เอก <laughs> แรงคุณแล้วมันจะขึ้นมาอีกเนี่ย ธรรมดามันถ้าน้ำมองหันขาดน่ะมันจะท่วมมันเลย
อันนี้มันบ่อันอืมอันนี้มันบ่ขาดเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้อง นี่
แต่ว่ามันสูงเลยเด้น่ะเห็นบ่
สวยงาม
ฮะ
ถ้าขาดมาหม้องนี้ก็คือนองเต็มเบิด
เดี๋ยวค่อยพาไปมึงมองหันเนี่ย
เออไปเบิ่งหม้องหันเดี๋ยวเพชรพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งหม้องที่ถนนเพิ่นอันเฮ็ดลาดยางใหม่ๆพี่น้องท่วมเบิดเลย ท่วมหมดเลยนะคะ
มาเลยเป็นหลังวัด ห้ามเข้าอันตราย
เพิ่นก็สิติดป้ายเพิ่นที่ล่ะพี่น้องท่วมถนนหมดแล้ว
ที่
เพิ่นก็สิติดป้ายไว้นี่
ฉัน
นี่ ห้ามเข้าเอออิหยังเขตอันตรายห้ามเข้านี่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ผ่าน
แต่ว่าเราจะไปนะ
แต่ว่าเฮาไปเบิ่งได้ เฮาบ่ได้ไปหม้องที่มัน ที่มันนั่นเนาะพี่น้องนี่โอ้ เบิ่งที่ล่ะ
ท่วมถนนเลย
ถนนความถนน
ถนนสูงสูงนี่มันเป็นถนนต่ำนี่นี่
แม่นบ่แม่นต่ำๆเด้นี่พี่น้องถนนนี่ สูงเด้นี่
คุณเข้ามาจากทางคุณ
เออเฮาพุ่นเฮามาจากถนนสูงๆพุ่น
อันนี้ได้หน่อยว่า
ถนนสูงๆหม้องพุ่น
เวียดนามตรงนี้
เจ้ามาหว่านแห
เล็กน้อยมันเล่นน้ำ
เจ
ถนนไปบ่ได้เลย
เออ นี่มันกับมาหว่านแหเด็กน้อยมาหว่านแห โอ้
ได้บ่ล่ะ
อย่าพากันลงไปเลิกเด้อลูกเด้อ
ว่าน่ะจนมันท่วมจนมา
น้ำมัน เชี่ยว
อู้ไปเมืองไปเมืองไปเมือง
เฮ้ย
นั่นดิ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ปลาซิวหน่อย <laughs> มันท่วมหมดเลย เออ
ครับครับ
ใช่ โอ้ <laughs> ตัวบักใหญ่เตี้ย
สองสามโลได้ครับ
สองสามโล
ไอ้ยังตัวเลยน่ะอยู่ในกระสอบมั้ง
ให้เอาสอบมีอยู่บ่น่ะ
มีหยัง บ่มี
โอ้ยว่าแม่นได้ปลาท่วมหมด ท่วมหมดเลย
น้ำมันเลิกอยู่บ่ ไอ้ ท่วมหัวมันบ่หรือนางลง ตัวนางลงบ่ ยืนบ่
อันนี้เนี่ยมาเบิ่งน้ำท่วม
ไปเนี่ย
จะพากันลงไปเลิกเด้อ มืดมาอีกแล้วพี่น้องจ๋ามืดมาอีกแล้ว
โอ้ยเห็นน้ำม้วนด้วยแล้วเนี่ย
อืม เล็กหน่อย
เมื่อกี้เขามาจากทางพุ่น
อืมเขามาจากทางพุ่นอืมเขาก็สิกลับแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งป่าบ้านหลังนั้นขอทายเพิ่นดู <laughs> เพิ่นมีป่าเด้ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปเล่นใกล้น้ำ บางนึงเนี่ยก็เตือนเด็กน้อยแล้วกับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเนาะค่ะนี่เดินทางกลับบ้านเฮาจ้า ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า